กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย <coughs> วันนี้คือมาแบบอ่อนล้าอ่อนแรง เพราะว่า เมื่อคืนแพ็คของข้ามวันข้ามคืนนะครับ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึง สามโมงเช้าวันต่อมานะครับ คือสภาพคือแบบ มานอนหลับอีกทีเที่ยงครึ่งแล้วก็ตื่นมาทำหวยเนี่ย วันนี้ก็จะทำลาวแล้วก็ฮานอยให้ เพราะว่าหวยลาว เอ่อ พุธที่แล้วเนี่ย เม็ดเดียวเน้นๆคือห้าเก้าเก้าห้าวันนี้เดี๋ยวให้อีก ให้อีกเน้นๆนะครับสำหรับใครที่บูชาปู่เวทก็รอหน่อยนะครับ เพราะว่าแพ็คตั้งแต่หนึ่งทุ่มมาถึงสามโมงเช้าของอีกวันคือ สภาพคือแบบไม่ไหวละไม่ไหวจริงๆคือ คือแบบ โอ้ เหนื่อยจริงๆดูดูสภาพอาจารย์ตอนนี้อ่ะวันนี้เดี๋ยวปากกากระดาษขึ้นมาเลย อาจารย์ให้ฮานอยให้ลาว อ่ะนะครับ รัฐบาลเวียดนามหรือฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่ครับสี่สาม สี่หก สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ แล้วก็สี่แปดฟังอีกครั้งครับสี่สาม สี่หก สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์แล้วก็สี่แปดสามตัวมีสี่สามหก สี่สามสอง แล้วก็สี่สามแปดฟังอีกครั้งสี่สามหก สี่สามสองแล้วก็สี่สามแปด เม็ดเดียวก็ สี่สามสามสี่ครับรูดสี่ฮานอยลาวนะครับงวดก่อนเข้าเม็ดเดียวเน้นๆคือเก้าห้าห้าเก้านะครับเน้นเกือบสามตัวแตกวันนี้ลาวพัฒนาเด่นสามฟันสามรูดสามครับสามเก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์ สามเจ็ด สามหก แล้วก็สามสี่ฟังอีกครั้งครับสามเก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์ สามเจ็ด สามหก แล้วก็สามสี่สามตัวมีสามเก้าศูนย์ สามเก้าหก สามเก้าเจ็ดฟังอีกครั้งสามเก้าศูนย์ สามเก้าหก แล้วก็สามเก้าเจ็ด อย่าลืมตัดเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ดเล่นด้วย เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เม็ดเดียว สามเก้าเก้าสาม นะครับ สามเก้า นะ มงคลมาก แล้วก็กัน สามหก ไว้นะครับเนาะ สามเก้าศูนย์ นี่คือ สาม ตัวเม็ดเดียวไปเลยนะครับลาวเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ใครบูชาปู่เวทก็รอดึงเข้าห้องนะครับ เพราะว่าออเดอร์เยอะตอนนี้ก็เกือบ สองพันห้าร้อย กว่าออเดอร์นะครับ ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนเมื่อเช้าคือแบบเพลียสุดๆ กองท่วมหัวเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด วันนี้เดี๋ยวไปแพ็คต่อนะครับ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย